สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่หง อีกแล้วครับ บ่ต้องห่วงครับแม่หงนี่คือฝันทุกครั้งครับเกี่ยวกับ ในวังเกี่ยวกับราชวงศ์แทบจะทุกครั้งเลย งวดเมื่อกี้ครับแม่หง แกฝันเห็นพระองค์ท่านในหลวงร.9ซึ่งรหัสพระองค์ท่านที่ว่าแม่หงแกตีเนาะครับเนาะก็คือรหัสของพระองค์ท่านก็คือ901และก็แกก็ตี607 907ครับ ซึ่งเลขออก097แม่หงก็ถูกเลข3ตัวโต๊ดครับ แกก็ไม่ได้ถูกเลข3ตัวอย่างเดียวนะครับแกก็ถูกเลข91ด้วยครับ โชคครับแกฝันเห็นย่ามใดครับก็ถูกเลขตลอดเลย แล้วก็ถูกเลขจริงๆครับงวดนี้ครับ16ธันวาคม66เนี่ยแม่หงแกก็ฝันเห็น ในหลวงร.10ครับ ฝันอีกแล้ว ฝันอีกแล้วครับแต่งวดนี้คือไม่เกี่ยวกับวังไม่เกี่ยวกับช้างครับไม่เกี่ยวกับรถครับ ลักษณะในความฝันครับ แกบอกว่าหลังจากที่เลขออกแกก็มาฝันเลยนะครับ ผมกำลังจะบอกนี่คือ ตัวเลขครับ บนไหนนะครับนะงวดนี้อาจจะมาก็ได้ คือความฝันของแม่หงครับแกว่าแกฝันเห็นในหลวงร.10ครับ ชี้ครับ เอานิ้วครับเอาพระหัตถ์ของพระองค์ท่านนี่คือชี้บอกเลขเลยครับ ชี้บอกเลขเลย คือลักษณะในความฝันคือเหมือนกับ พระองค์ท่านร.10นี่คือ จะชี้นิ้วไปตรงที่ว่ามันเป็นตึก ใหญ่ๆครับตึกนี่คือตึกใหญ่มาก แม่หงก็มองตามมือที่ว่าร.10ครับชี้นิ้วไป แล้วก็เห็นว่ามันเป็นตึกครับ แม่หงพยายามนับชั้นตึกครับตึกมันไม่สูงครับ ตึกมันใหญ่ก็จริงครับตึกมันไม่กี่ชั้น แม่หงนับ ตึกครับทั้งหมด6หรือ7ชั้นนี่แหละครับ ครับ6ชั้นหรือ7ชั้นนะครับเพราะว่าแม่หงแกมองไม่ชัดเนาะเพราะว่าลักษณะมันก็ใกล้ตึกครับประมาณสัก จากตรงที่อยู่เนี่ย ถ้าชี้ไปเนี่ยคือก็ ไกลพอสมควรครับแต่แกมองเห็นว่ามันเป็นตึกขนาดใหญ่ แต่ถ้าจะไม่ผิดแม่หงนับได้6ชั้นหรือ7ชั้นนี่แหละครับ แกก็เลยบอกว่าหรือพระองค์ท่านชี้นิ้วบอกเลขหรือเปล่า แต่ที่แม่หงครับแกมองชัดเจนเลยครับว่า ตึกนั้นคือเขียนตัวเลขป้ายบักใหญ่นึงครับ คือเลข50พระองค์ท่านร.10ชี้นิ้วไป ตึกนั้นครับมันเขียนป้ายขนาดใหญ่เลยว่าเป็นตัวเลข50แกก็มองเห็นชัดเจนครับว่าเป็น50แต่ตึกครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น6ชั้นหรือ7ชั้นครับแต่ตัวเลขคือ นี่นะครับ คือความฝันของแม่หง ถามมาฝันยังสิบ่แกก็ฝันอย่างนี้ครับ ฝันสั้นๆครับ แต่ในความฝันคือปกติส่วนใหญ่คือแม่หงแกจะฝันแบบเป็นเรื่องเป็นราวแต่ในความฝันล่าสุดนี้คือแกบอกว่าแกเห็นร.10ชี้นิ้วไปตรงที่ว่าเป็นตึก6ชั้นหรือ7ชั้นแล้วก็ตัวเลขในตึกเนาะมันเป็นป้ายขนาดใหญ่เลยครับเขียนว่า50หรือพระองค์ท่านชี้นิ้วบอกเลข พระองค์ท่านร.10ก็ชี้ไป50แต่ตี้นะครับเนาะ ตึกน่ะถ้าไม่6ชั้นก็7ชั้นหรือจะว่าเป็น650 750หรือเปล่าครับเพราะว่า ตึกเนาะ ตึก อันนี้คือแม่หงแกตีครับอันนี้คือแม่หงแกตีนะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยคือ50แต่ตึกนะคือมัน6ชั้นหรือ7ชั้นแม่หงแกก็เลยตี650กับ750ครับ นี่ครับ คือแม่หงแกตีส่วนตัวเลขของพระองค์ท่านนะครับเนาะรหัสพระองค์ท่านก็คือ904 904ครับนี่คือรหัสพระองค์ท่านแล้วก็อีกรหัส ประจำตัวของพระองค์ท่านล่าสุดก็คือ910ครับ910ก็ไม่แน่ครับเนาะเพราะว่า970มันออกแล้วงวดนี้อาจจะออก910อีกรอบก็ได้อาจจะเป็นไปได้ครับผม หรืออาจจะมาเลขกลับเนาะอาจจะเป็น610หรือ670อีกรอบก็ได้ ลองมึงครับถ้าหากว่าใครตีเลขตัวอื่นได้ก็ลองมึงครับ แกก็บอกเลขแค่นี้นะครับแม่หงแกบอกเลขแค่นี้ครับแกไม่ได้ใส่เลขอย่างอื่นเลยครับไม่ได้ใส่อายุของพระองค์ท่านเพราะอายุของพระองค์ท่านก็น่าจะ เท่าไหร่ครับ70 71ไหมครับ นะครับเนาะ70หรือ71 24 2495พระองค์ท่านเกิด2495จากปีเนาะตัวนี้เนาะ ลองคำนวณมั้งครับแต่ถ้าผมคำนวณได้เดี๋ยวผมจะเอามาลงอีกรอบนึงครับแต่ว่าแม่หงแกไม่ได้โฟกัสพศไม่ได้โฟกัสวันเกิดไม่ได้โฟกัสเรื่องอายุ แต่ถ้าบางคนครับโฟกัสเรื่องอายุก็ลองดูครับผมพระองค์ท่านเกิดตอนที่พศ24 2495 2495นะครับเนาะ ก็น่าจะ6 6 71 72ครับ น่าใช่ครับน่าจะ71 72เนี่ยนะครับ ก็ลองดูครับงวดนี้แต่ถ้าวันเกิดก็วันที่28นะครับวันเกิดวันที่28แล้วก็พศ2495นี่ครับคือตัวเลขแล้วก็รหัสพระองค์ท่านคือ904แล้วก็910แต่พระองค์ท่านชี้เลข ไปที่ตึก50แล้วก็ตึกครับ6ชั้นกับ7ชั้นน่าจะเป็น6 650กับ750ครับนี่คือตัวเลขที่ แม่หงครับแกตีมั่นใจมากกว่าครับก็คือ50แล้วก็650 750 บอกบ้างมาบางเทื่อมันก็หลายหางครับแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบว่าจะใส่เลขตัวใดแน่ก็ลองมึงครับแต่ว่าแม่หงแกบอกว่าแกฝันยามไหนแล้วก็เลขออกทุกครั้งเลยนะครับ เลขออกทุกครั้งเลย ถ้าไม่2ตัวก็3ตัว ก็แบบนี้ครับ งวดนี้ว่าแน่นะครับเนาะงวดนี้ก็ไม่แน่เพราะว่าบางเทื่อถ้าบอกเรื่องตัวเลขเนี่ยแล้วแต่ชอบนะครับบางเทื่อฝันเห็นพระองค์ท่านถ้าไม่ออกอายุก็ออกพ.ศ.เกิด ถ้าไม่ออกพ.ศ.เกิดก็ออกเลขกับปริศนา ถ้าหากว่าหลายๆคนมองเป็นเลขหลายหางเราก็เอาเฉพาะแค่ตัวเลขที่เราชอบก็พอครับ เน้นหลักๆก็คือ650กับ750นะครับแล้วก็904นี่ครับคือเลขหลักๆเลย แต่ว่าบางคนก็อาจมา วันที่ก็ได้ครับคือ28อายุก็72นะครับเนาะ71 72ครับอายุของพระองค์ท่าน ก็ลองบังครับเผื่อจะมาตัวใดตัวหนึ่งก็ไม่แน่เหมือนกัน ผมก็เอาตัวเลขคือมาบอกกับทุกคนครับมาเล่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะแล้วแต่คนชอบครับ แต่ละลักครับคือผมก็อยากเน้นเลข3ตัว แม่หงแกก็ถูกเลข3ตัวซะส่วนใหญ่ครับ บางครั้งครับหรือว่าอาจจะมา2ตัวก็ได้ก็อย่าลืมไปตัดเล่น ลองจดไว้ครับลองแคปหน้าจอไว้เกี่ยวกับตัวเลขเผื่อตัวเลขนี่คือมันอาจจะตรงกันกับเจ้าไหนเจ้าหนึ่งก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเลขมันจะหลายหางก็จริงครับอาจจะต้องมีหางใดหางหนึ่งครับที่ออกหรืออาจจะมีบางตัวที่เราชอบ ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าผมเนี่ยครับ ก็ดูคลิปของบางคนเหมือนกันครับบางคนครับให้เลขมาเยอะเยอะเหมือนกันนะครับเนาะให้เยอะมาเหมือนกันครับแต่ทุกเลขครับบางครั้งก็ แล้วแต่คนชอบครับแล้วแต่คนจะเลือกว่าเราชอบเลขตัวใดมากกว่าว่าเราจะชอบตัวใดแต่ความฝันของแม่หงครับ แกก็ฝันแม่นนะครับเนาะ ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับแกก็ฝันแม่นจริงๆนะครับส่วนใหญ่แกก็จะฝันเกี่ยวกับในหลวงแล้วก็เลขเข้าแทบจะทุกงวดเหมือนกันงวดนี้ครับบ่แน่อาจจะมาอีกรอบก็ได้ขอให้ทุกท่านโชคดีมันๆ16 ธันวาคม 6ครับผม